ครับสวัสดีนะครับวันนี้เราก็มาดูความคืบหน้าของหลังนี้กันนะครับ ตอนนี้เรา กำลังติดตั้งแล้วก็สร้างกันอยู่ที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับวันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดนะครับในการที่มาติดตั้งบ้านหลังนี้นะครับเพราะว่าหลังนี้หลักๆส่วนใหญ่ก็จะมาทำหน้างานนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาชมกันนะครับว่ามีอะไรบ้างยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวจะพาขึ้นข้างบนหลังนี้จะเป็นบ้านสามห้องนอนนะครับ พร้อมด้วยมุงด้านหน้าเต็มนะครับแล้วก็จะมีใส่ปีกผีเสื้อด้านบนบ้านนะครับแล้วก็ต่อด้านหลังนะครับจะเป็นห้องน้ำแล้วก็ห้องครัวนะครับแล้วก็ระเบียงนั่งเล่นด้านหลังนะครับรวมทั้งหมดเลยหลังนี้จะใช้เสาปูนทั้งหมดนะครับยี่สิบหกต้นนะครับเฉพาะตัวบ้านนะครับก็ยี่สิบหกต้นถือว่าหลังใหญ่นะครับเพราะว่าขนาดความกว้างนี่คือสิบเอ็ดเมตรเลยนะครับด้านลึกนี้สิบเมตรเจ็ดสิบนะครับด้านลึกสิบเมตรเจ็ดสิบนะครับรวมๆแล้วประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตรนะครับอันนี้ก็คือบ้านหลังนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นมาดูกันนะครับเดี๋ยวจะเดินตามมาดูนะครับด้านบนนะครับ อ่าตรงนี้ก็ตามที่เราเคยทำกันนะครับความมาตรฐานของทีมช่างโชคประยูรเราก็จะอยู่ที่การขุดหลุมนะครับตั้งเสาต่อเสาปูนนะครับแล้วก็เทปูนกบนะครับเหมือนด้านล่างเนี่ยที่ให้ดูเนี่ยเดี๋ยวดูด้านล่างก่อนนะครับ ไม้ด้านล่างนะครับ ที่หลักๆที่ใช้กันก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับไม้เต็งไม้แดงไม้ประดู่นะครับก็ ให้ดูด้านล่างนี้ก็คือเพื่อความแข็งแรงนะครับเราจะเน้นหลักๆก็คือความแข็งแรงของตัวบ้านนะครับไม้ที่ใช้นี่จะเป็นไม้ที่ถี่นะครับแล้วก็ยาวนะครับถ้าสมมติยาวเจ็ดเมตรยี่สิบเราก็จะใช้เจ็ดเมตรยี่สิบเลยนะครับก็คือจะไม่ต่อไม้นะครับแล้วตัวด้านล่างนี่จะใช้ถี่มากนะครับเวลาเราขึ้นข้างบนมันจะไม่ยวกนะครับแล้วก็จะไม่โยกนะครับก็คือจะแน่นนะครับเสมือนบ้านที่สร้างจริงเลยนะครับ ให้ดูด้านล่างนี่ถือว่าหลังใหญ่มากนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าก็เหมือนเสมือนว่ายังกำลังเก็บงานเก็บสีนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นอ่าเหมือนตามปกตินะครับก็จะเป็นประตูชุดบานเลื่อนนะครับก่อนที่จะเข้ามาห้องโถงหลังนี้ก็จะเป็นหลังสามห้องนอนนะครับสามห้องนอนก็คือ ห้องฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งสามเมตรหกสิบนะครับคูณสามเมตรนะครับทั้งสองห้องเลยนะครับที่ให้ให้ดูตรงนี้นะครับตอนนี้กำลังเก็บงานแล้วก็ทำสีนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นฝั่งห้องสามคูณห้าเมตรนะครับสำหรับหลังนี้นะครับก็จะเป็นถือว่าเป็นห้องยาวนะครับอ่า อันนี้ก็คืองานที่กำลังเก็บสีแล้วเข้ามาดูด้านในกันเลยนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับให้ดูรายละเอียดของสีพื้นนะครับแล้วก็ สีฝ้านะครับแล้วก็ระบบไฟนะครับเราก็ติดให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับ พร้อมทั้งชุดเบเกอร์แอร์นะครับก็ติดไว้ให้เรียบร้อยถ้าคุณลูกค้าอยากจะติดแอร์ก็สามารถติดได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันครับทีนี้ นะครับที่เราเห็นเป็นระเบียงด้านหลังนะครับอ่าตรงนี้ก็ อันนี้คือจะเป็นต่อเพิ่มเติมนะครับตัวนี้รู้สึกว่าช่างกำลังตี ไม้ปิดไว้นะครับยังออกไม่ได้นะครับรู้สึกว่าจะล็อกไปเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงที่ต่อด้านหลังเป็นห้องครัวนะครับก็ฝากติดตามเดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ชมอีกทีหนึ่งตอนเสร็จเรียบร้อยนะครับอยากจะได้บ้านแข็งแรงมาตรฐานอายุการใช้งานนะครับเหมือนเสมือนบ้านที่สร้างจริงนะครับโชคประยูรบ้านไม้เรือนไทยนะครับเราจะเน้นพิเศษนะครับคือความแข็งแรงนะครับอยู่ได้จริงนะครับบ้านนะครับไม่รั่วไม่ผุไม่พังนะครับการันตีสิบปีขึ้นนะครับตามรูปแบบของโชคประยูรบ้านไม้เรือนไทยโทร ศูนย์ แปด หก สี่ หก ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับหรือแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สี่ หก ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับสวัสดีครับ